กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกๆรูป ที่ ได้เปิดมาดูคลิปนี้ กระผม ดังที่เคยเห็นในคลิปเมื่อชุดก่อนๆ ก็ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาบางครั้งพระสงฆ์องค์เจ้าเห็นอาจจะ เห็นอาจจะ คือเนื้อความอาจจะไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าก็ผม หาวิธีการที่จะ ทำที่จะ บอกกล่าวทำคลิปเพื่อให้คนทั้งหลายได้รู้ พิธีการ ในงานบุญต่างๆเกี่ยวกับ ศาสนพิธี ในแถบอีสานใต้นะครับ คำบางคำก็อาจจะเป็นคำภาษาอีสานใต้ก็ขอให้ท่าน ได้เข้าใจตามนี้ด้วยครับกระผม ก็คือ การที่ เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมพิธีกรรม หรือว่าจะเป็นงาน ขึ้นยกศาลพระภูมิ ก็เช่นกันนะครับ งานผูกพัตสีมางาน ฉลองมณฑปอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่ามีการหรือยกบ้านใหม่อะไรประเภทนี้ ก็ต้อง ใช้พิธีกรรมในทางเรียกว่าย้ายพระแม่ธรณี แต่การย้ายพระแม่ธรณีนั้น ทางอีสานเหนือเขาก็ทำอีกอย่าง ทาง ภาคกลางเขาก็ทำอีกแบบรูปแบบหนึ่งส่วนเฉพาะคนอีสานใต้ก็จะทำอีกรูปแบบหนึ่งใช้คัมภีร์ขอมนะครับก็ขออนุญาตใช้คำคาถาหรือคำที่เขาใช้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขอนำเรียนนะครับก่อนอื่นก็ตั้งนะโมสามจบนะจัดแจง ของสำหรับ อันที่เรียบร้อย นะของสำหรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้คาถาบทนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสามจบแล้วก็ ต่อมาก็เขาให้สวดคาถาระลึกคุณนะระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ก็มีเนื้อความดังนี้นะครับ อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นประนมกราบถวายบังคมนมัสการข้าพเจ้าขอสรรเสริญพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38พระสังฆเจ้า14คุณพระอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน9คุณพระคงคา12คุณพระแม่ธรณี21คุณพระเพลิง6คุณพระไพร7คุณพระพิรุณ คุณอากาศ4คุณอักษร5คุณอักขรา33คุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณปัญญายาณ คุณโสตาคุณสขิคาถาคุณอรหันตาคุณมรรค4คุณผล4คุณนิพพาน1ผสมเป็น9คุณศีลปารมีคุณทานปารมีคุณวิริยะปารมีคุณคาถาเฉลยยันกทุตพิสมูลวรยาประเชษมงคล คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระไตรปิฎกทั้งภายในและภายนอกคุณพระฤาษีตัวง่วคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีไกลโกฏคุณพระฤาษีนาคราชคุณพระฤาษี108คุณอันองค์ทรงฤทธาคุณเกร่งคุณสหิงคุณพระความมุนีคุณพระอิศวรคุณพระนารายณ์คุณพระพุทธคิเนคุณพระพุทธคินาคุณพระกัจจายแถนคุณพระโมคคัลลานคุณพระเจดีย์คุณพระศรีรัตน์มหาโพธิ์คุณไตรเนตรสังแห่ทั้ง18โกฏจักรวาลขออย่าให้มีมารมาผจญงานมงคลนี้ถ้าเป็นงานศพก็บอกว่างานชาปนกิจศพถ้าเป็นงานมงคลอื่นๆก็บอกงานเหล่านั้นตามบทตรงนี้นะครับ เดชคสะข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์โยคุณังศัตรูปาปังวินาสันติ ครับจบท่อนหนึ่งบทหนึ่งและต่อมาก็ ติดตามด้วยอิติปิโส นะอิติปิโสภควาของเรานี่แหละเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สรรเสริญพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณหลังจากนั้นก็ตามด้วยพระคาถา แค่เรียกว่า บูชากรุง เจ้ากรุงพาลีหรือย้ายพระแม่ธรณีในการทำพิธีกรรมต่างๆนั่นเองเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างให้พระแม่ธรณีได้รู้รับทราบนะ ก็ผมเคยสังเกตดูแม้แต่ งานแสดงดนตรีใหญ่ๆนะงานแสดงดนตรีไม่ว่าดนตรีวงใหญ่ๆนะ นักร้องเขาจะนึกระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็นึกถึงพระแม่ธรณีโดยการที่กอบเอาดินมาใส่ศีรษะของเขานะ นี่ลักษณะนี้คือเรียกว่านึกถึงพระแม่ธรณีเจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นดินให้รักษาคุ้มครองให้งานนี้สะดวกปลอดภัยอันนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็จะทำพิธีกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบูชาพระแม่ธรณี คือดังนี้นะครับ เป็นภาษาขอมนะครับขออนุญาตตั้งนะโมสามจบใหม่นะครับหลังจากนั้นก็ บอปิด พระควีบอปิดพระสมสมานอันขยมสมประนเตียนเลิกกอประนมวังบังกมวันเตียสมใจสดัจกรุงพาลีกุนแดนพระตภีอิสูรกำปลเติบเนื่องอันเจยเนื่องกำแดงกษัตราเนี่ยเมียนเรถีคลักคลังปลึกตูเตียงอำจ่านบนฉับชดเติบเนื่องอันเจยประบาทมงกุฎเนี่ยเมียนเรถีคลังกระดัด ពន្លឹកទូទាំងម្ចាស់នបុនឆាប់ឆុតទៅនឹងអញ្ជើញនាងវង្សាគិនុនរឹងរូងនបុនលក្ខិណាសោផាតបត់ខ្ញុំបានរើកពេលពលារៀបសង្ក្រហាអូជាមង្គលសួស្តីរៀបភោជនអាហារចំណីជាថ្មីសារពើប្រពៃស្អាងស្អាតកំណល់តម្កល់ដោយខ្នាតបិទប្រាក់5បាត ก็คือเขาให้ใส่เงิน5บาทนะครับ ในกระทง បិទប្រាក់5បាតដោតជួមទៀងគូឆ្វេងស្ដាំសំពត់ផ្នត់មួយប្រវែងហាត់5แล้วก็มีผ้าซิ่นผ้าขาวก็ได้นะครับ มีความยาว5ศอก รีบเอาจำนำมันเจออยากห้องสมเนเยตราหอกประสองดอลสถานขยมห้องโอ้ยเจียมงกลสุสได ซอยโพจวนอาหารจำในเจียทำไมสารเปอสกอบสกลเลียบเนากุนตะปิโดเปรงมาเสาซอยสรัดสดัดเจงจอซอยสรัดสดัดเจงเตาอัมปีลำเนาภูมิสถาน អត់មានអ្នកណាមួយបានលើសនៃព្រះពុទ្ធព្រះក្រាស់ក្រៃត្បិតលោកជាប្រធានកំពូលពិសូរភូមិស្ថាន សូមលោកជាប្រធានត្បត់ជីកស្រះសាងស្ពានលើកថ្នល់ជាស្ថានសេញបានដូចចិត្តប្រាថ្នាសាងព្រះចេតិយសីមាវិហារសាលាអោយជាប្រយោជន៍អស់ប្រាណលះបង់ទូចេញចូលស្ថានសំសំសិលទានដោយស្ថានប្រពៃព្រឹក្សាទោះស្ដេចមន្ត្រីយោធាទោះរាជប្រជាមន្ទាអ្នកហងអោយសុខសេមសានសូភីរឿងរូបដល់ត្រៃសម្បត្តិខំអោយអំពុលសលវលខះខានខ្វះខាតបឋមុត្តរោពុរផាយ៉ាងអគ្នេយវតោពុទ្ធោទៅខ្ញុំនឹងអញ្ជើញព្រះក្រុងផាលីនៅព្រះមេធរណីសូមអញ្ជើញមកយកគ្រាមានទាំងសម្ពុតសាវអោសបីទៀនធូបទីបឆ្វាលា ขอย้ำอีกหน่อยนะครับขอย้ำเพิ่มเติมอีกก็คือ ถ้า จบ นี่แล้วเราก็อวยพร ยะถาให้พรแล้วก็ กรวดน้ำอิมินา ไปด้วย ถ้าเป็นข้างขึ้นนะเราก็หงายกระทงขึ้นถ้าข้างแรมเราจะคว่ำนะครับคว่ำกระทง แล้วแต่ทิศทาง ที่เหมาะสมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับพิธีบูชากรุงพาลี และหลังจากนั้นเราก็อวยชัยให้พรหลังจากนั้นเราก็อัญเชิญเทพเทวดากลับ ภูมิลำเนา นะก็ด้วยคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาอย่างที่เคยสวดนะครับอย่างที่พระเคยสวดอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านพ่อพราหมณ์เคยสวด ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับท่านใดมีความ ประสงค์อยากจะ ศึกษาต่อกับเรื่องนี้ก็ขอเชิญนะครับ ไลน์มาคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็มี เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ